วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ก็วันนี้นะคะเมย์ทำหน้าที่เป็นผู้อ่านไพ่ให้กับคุณนะคะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะคะ เลยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะเมย์เพิ่งจะเริ่มทำช่องนะคะ สาเหตุที่เมย์เริ่มทำช่องนะคะ ก็อ่า ตอนที่เมย์ดูไพ่ให้ตัวเองอะค่ะ แล้วแบบเมย์ก็พูดขึ้นมาว่า เนี่ย เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเดือนนี้กิจการทะลุยอด สิบเค นะคะ เดี๋ยวเมย์จะ อัดคลิปลง YouTube เลย อะไรอย่างเงี้ย ก็ปรากฏว่าตื่นเช้ามานะคะ ยอดออเดอร์นะคะ ทะลุ สิบเค นะคะ ตกใจมากก็ เลยต้องมาทำคลิปนะคะ ให้กับ พี่ๆเพื่อนๆ ได้ ได้ดูกันนะคะ ถ้าเกิดว่าแบบว่าผิดพลาดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าเมย์เองเมย์ก็ไม่ได้แบบเก่งในเรื่องของการทำคลิปนะคะ เพราะว่าตัวเมย์เองจริงๆเมย์เป็น เป็น introvert นะคะ อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็จะพยายามทำออกมาให้ได้ดีที่สุดนะคะ ก็ถ้าเกิดว่า อ่า คลิปนะคะ คลิปนี้มันอาจจะไม่ได้ตรงกับคุณนะคะ แต่ว่าเมย์จะพยายามอัปโหลดคลิปบ่อยๆนะคะ จะพยายามหาเวลามาอัปโหลดคลิปนะคะ เยอะๆนะคะ ก็วันนี้คลิปนี้อาจจะยังไม่ตรงกับคุณนะคะ แต่ว่ามันจะต้องมีสักวันหนึ่งแหละที่คลิปนั้นเป็นของคุณนะคะ เมย์จะพยายามอัปโหลดคลิปให้ได้เยอะๆนะคะ แล้วก็โดยส่วนตัวนะคะ เป็นหลอดลมอักเสบอยู่บ่อยๆนะคะ ก็จะพูดเยอะไม่ค่อยได้นะคะ แต่ก็จะทำให้เต็มที่นะคะ และที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือไม่ใช่โต๊ะไม่ใช่อะไรเลยนะคะ ที่นอนของเมย์เองนะคะ ก็ปกติค่ะ เมย์จะดูดวงนะคะ ให้กับตัวเอง แล้วก็ดูจากหมอดูท่านอื่นๆ ช่องอื่นๆด้วยนะคะ ก็ชอบดูดวง แล้วก็ดูให้ตัวเองด้วยนะคะ ก็วันนี้ถือโอกาสที่แบบ ถือว่าแบบมาหาเพื่อนดูดวงเป็นเพื่อนกันแล้วกันค่ะ ก็วันนี้นะคะ เราจะมาในหัวข้อของเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ก็เดี๋ยวเมย์ขอ ไป เปิดไพ่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาวาร์ปกันดูค่ะว่าหน้าไพ่ของคุณนะคะจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ ให้นึกถึงคนที่แบบ เอ่อ คุณคิดถึงดีกว่านะคะ ตอนแรกว่าจะทำเป็น pick a card นะคะ แต่ว่า เอ่อ เวลานี้นะคะก็ สี่ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ ที่เมย์ทำคลิปก็จริงๆอ่ะเมย์ต้องเข้านอนก่อนสี่ทุ่มนะคะ ก็จะพยายามแบบทำให้คลิปไม่ค่อยแบบยืดยาวมากนะคะ ก็เลยทำเป็นพลังงานแบบโดยรวมแล้วกันค่ะ เป็นแบบสั้นๆง่ายๆนะคะ ก็โอเคค่ะ ก็นึกถึงคนที่ คุณอยากรู้ความรู้สึกของเขาไว้นะคะ ก็ถือว่าเป็นพลังงานแรนดอมแล้วกันนะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเมย์จะมาทำ pick a card ให้นะคะ ก็โอเค one two three go ค่ะ ก็นี่นะคะก็เป็น หน้าไพ่นะคะของคุณนะคะ เอ่อ ราศีที่ จะเข้ามามีบทบาท ในชีวิต ของคุณนะคะ หรือว่าเป็นราศีของคุณนะคะ ราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ อยู่ดังต่อไปนี้นะคะ ราศีเมถุน ราศีธนูค่ะ ราศีกรกฎ ราศีเมษนะคะ แล้วก็ราศีสิงห์ เอ่อ ธาตุไฟค่อนข้างเยอะเลยอะค่ะ แล้วก็ใต้สำรับเป็นราศีพฤษภนะคะ มีแต่ธาตุไฟนะคะธาตุธาตุไฟเยอะธาตุน้ำนะคะ ส่วนไพ่คำแนะนำนะคะ บอกให้คุณเนี่ย ณ เวลาเนี้ยมันควรเป็นช่วงที่คุณควรที่จะแบบปลดปล่อยตัวเองให้แบบมีอิสระได้แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าปัญหาที่คุณเจออะมันค่อนข้างที่จะหนักหน่วงอยู่พอสมควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือคุณรู้สึกว่าคุณไม่สบายใจ หรือคุณรู้สึกว่า คุณรู้สึกหนักใจ หรือว่ารู้สึก เครียด รู้สึกแบบมันไม่รีแลกซ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไพ่แนะนำให้คุณแบบเดินทางไปพักผ่อนบ้างนะคะ แล้วก็ให้เชื่อใจ แล้วก็ คุณอาจจะได้เจอความรักครั้งใหม่นะคะ จากการเดินทางท่องเที่ยวด้วยนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ แล้วก็ให้เปิดใจเรียนรู้นะคะ ซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นความรักกับคนคนนี้ที่คุณถามถึง หรือว่าจะเป็นความรักครั้งใหม่นะคะ แต่ว่าในหน้าไพ่เนี่ย เอ่อ ไพ่อะค่ะ ออกมาบอกว่าคุณจะได้เจอรักครั้งใหม่นะคะ หรือคนคนนี้อาจจะกลับเข้ามานะคะ ทำให้ความรัก กลายเป็นความรักครั้งใหม่ ทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย มันใหม่จังเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแบบทำให้คุณรู้สึกว่า โห คุณไม่เคยเห็นเขาในเวอร์ชันนี้ หรือว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกในเรื่องของความรักที่แบบ มันโรแมนติกมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเขาอาจจะกลับมาทำแบบ ไปแบบมันโรแมนติกไปเลย พาคุณไปฮันนีมูน พาคุณแบบไปท่องเที่ยวแบบนี้เลย ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ในส่วนของไพ่คำแนะนำนะคะ ไพ่บอกว่า ถ้าคุณรู้สึกว่าแบบคุณเหนื่อยกับปัญหาที่แบบคุณเจออยู่ในบางสิ่งบางอย่างอะค่ะ คุณเจออยู่ในบางสิ่งอะ ไม่ไม่รู้ว่าณปัจจุบันนี้คุณเจออะไรมาว่า แต่ว่า ไพ่คำแนะนำอะค่ะ ออกมาบอกว่า คุณค่อนข้างเหนื่อยนะคะ ณ เวลาเนี้ยไม่รู้ว่าคุณอาจจะเหนื่อยในเรื่องของการงานการเงิน หรือว่าอาจจะในเรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ย ไพ่บอกว่าให้คุณน่ะรู้สึกเรียนรู้จากมัน แล้วก็รู้สึกขอบคุณมันที่ มันเกิดความไม่สมบูรณ์แบบขึ้น มันเกิด ความล้มเหลว หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง มันเกิดปัญหาขึ้นมาค่ะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไม่รู้จัก ปัญหา ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่ชีวิตมันไม่ได้มีปัญหาเข้ามาค่ะ เราจะไม่รู้จักวิธีการแก้ไข มันนะคะ เราก็จะไม่ รู้จักวิธีการรับมือกับมัน บางครั้งปัญหามันทำให้เราเติบโตอะค่ะ ไพ่ก็เลยแนะนำให้คุณรู้สึกขอบคุณ แล้วก็ ให้เชื่อว่าในสิ่งที่มันเป็นอยู่ในเวลาเนี้ย สักวันหนึ่งอะ มันจะต้องดีขึ้น มันจะต้อง มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิต ขอให้คุณอะพักผ่อน ผ่อนคลายนะคะ แล้วก็ให้เชื่อใจว่าทุกๆสิ่งที่คุณเจออยู่เนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเร็วๆนี้ ให้คุณอะ คอยแบบ ทำตัวเองให้มีความสุขให้แบบรีแลกซ์ซะถึงแม้ว่ามันอาจจะยากบางทีอะเมย์ก็ บางครั้งที่แบบเมย์อยู่ในสถานการณ์ที่แบบมันแย่มากๆค่ะการที่เราจะคิดบวกมันก็เป็นอะไรที่ยากแต่ว่าเราก็จะพยายามทำมันให้ได้อะค่ะเราก็จะพยายามคิดบวกให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราแบบจะทำได้นะคะ แล้วก็ ในส่วนของ ไพ่ทาโร่นะคะเมย์ดูรูปแบบความสัมพันธ์ณเวลาเนี้ย คุณรู้สึกว่าแบบ มันเป็นในรูปแบบความสัมพันธ์ที่ มันรู้สึกเหนื่อยจริงๆนะคะแล้วก็แบบ ต้องคิดเยอะคิดมากแล้วก็ ต้อง <coughs> คิด วางแผน อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับในความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างหนักมากแล้วคุณรู้สึกแบบ มีคนใดคนหนึ่งที่แบบอยากที่จะแบบ move on แล้วก็แบบเดินออกจากความสัมพันธ์นี้แล้ว มันมีความรู้สึก ไม่มั่นใจมันมีความรู้สึกกลัวทั้งๆที่ ทั้งๆที่แบบ มันมีความคิดถึงนะมันเป็นความคิดถึงที่คิดถึงก็ด้วยมีความกลัวด้วย และที่สำคัญอะค่ะ ในความสัมพันธ์เนี้ย มันมีใครคนใดคนหนึ่งที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ ค่อนข้างจะ ยุ่ง อยู่กับงานด้วยอะค่ะแล้วก็อาจจะต้องแบบไปทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในหนึ่งวันนะคะอย่างเช่นแบบมีงานให้ทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วก็ด้วยความที่ <coughs> ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วก็ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ร้องถามหาความชัดเจนความมั่นคงอะค่ะที่อยากให้ความสัมพันธ์นี้พัฒนาไปอย่างรวดเร็วแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วด้วย ทีเนี้ยก็เลย การที่แบบ อยากให้ ความสัมพันธ์มันเดินหน้าไปอย่างรวดเร็วอะค่ะอยากได้ความชัดเจนอยากได้ อะไรที่รู้สึกว่ามันแฟร์ต่อในชีวิตอะค่ะแล้วมันกลายเป็นว่าแบบแบบนี้มันไม่แฟร์เลยอะไรประมาณนี้ค่ะมันเลยทำให้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกอยากที่จะตัดสินใจ move on แล้วก็ ไป เดินหน้ากับชีวิตของตัวเองซะมากกว่า ในส่วนของความรู้สึกของเขานะคะเอ่อในส่วนของความรู้สึกของเขาเนี่ยไม่เปิดมานะคะ ตัวเขาเองเนี่ย ค่อนข้างที่จะ คอยมองคุณอยู่เสมอๆเลยนะคะไม่ว่าคุณแบบ จะ ไม่อยากไปในความสัมพันธ์นี้แล้วหรือว่า ไม่อยากที่จะ สู้ต่อไปในความสัมพันธ์นี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนคนนี้ยังคง ยังคงคอยมองคอยส่องคุณอยู่เสมอๆเลยนะคะ แล้วก็อยากที่จะติดต่อสื่อสารมาหาคุณอย่าง รวดเร็วกระทันหัน อยากที่จะแบบติดต่อสื่อสารมาหาคุณแบบอย่างหนักหน่วงมาก แต่ว่าณเวลาเนี้ยคือ เขาอะ ไม่รู้ว่าแบบจะทำยังไง ใจเขาอะรู้สึกแบบอยากที่จะแบบสร้างครอบครัวกับคุณ ถ้า ถ้าเกิดว่า คุณเป็นคนโสดทั้งคู่นะคะ ถ้า ให้เลือกคู่ชีวิต เขาก็อยากที่จะแบบเลือกคุณเป็นคู่ชีวิต คอยส่องคอยมองคุณแบบเสมอๆเลยอะ แต่แบบคนคนนี้ไม่รู้ว่าแบบจะทำยังไงนะ เวลาเนี้ยพยายามที่จะแบบ หาทางอยู่อะค่ะ หาทางว่าแบบจะทำยังไงให้มันแบบ smooth กับการที่แบบจะเข้าใกล้คุณ จะแบบติดต่อสื่อสารมาหาคุณเนี่ย การที่ไม่มีคุณมันก็มีความรู้สึกที่แบบ อืม เจ็บปวดนะ เจ็บปวดที่แบบคุณไม่ได้สนใจเขาเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ไม่ได้แบบคอยให้ความรักเขาเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ตัวเอง ไม่ใช่ตัวเอง ตัวเขาน่ะรู้ดีว่าหลายๆครั้งที่แบบคุณยื่นแบบความรักมาให้ ความรักที่คุณหยิบยื่นให้โอกาส แล้วก็สิ่งดีๆ ความใจดี ความรักหลายๆอย่างที่คุณมอบให้ เขาไม่เคยแบบสนใจมันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอไม่มีก็รู้สึกว่าแบบคิดถึง คิดถึงวันเก่าๆ อยากที่จะแบบว่า อยากให้วันเก่าๆมันหวนกลับคืนมาค่ะ เขาเป็นคนที่แบบเจ็บนะ เขาอยู่ในสถานการณ์ของแบบเจ็บนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าแบบ แต่เขาก็ไม่ได้บอกคุณหรอกว่าแบบเขา เขาเจ็บปวดอะไรเงี้ยค่ะ คิดว่า เขาน่าจะอยากบอกคุณแล้วแหละว่า ถ้ามีอะไรที่แบบอยากจะบอกก็คือเขาอยากจะบอกว่าการที่ไม่มีคุณนะมันทำให้เขารู้สึกแบบคิดถึงนะ คิดถึงวันแบบเวลาเก่าๆ ที่เราเคยมีร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาคุณอะเป็นแสงสว่างในชีวิตของเขาเลยนะ เป็นความสุขที่แบบเวลาที่ เขามองมาทีไรเขาจะเห็นคุณอยู่ตรงนั้น เวลาที่เห็นคุณอยู่ตรงนั้นแล้วมันดูมีความสุขอะ คุณดูแบบเป็นคนที่ เป็น เป็น เป็นเหมือนแสงสว่างในชีวิตของเขาอะค่ะ แต่เพียงแค่แบบ เขาไม่รู้ว่าแบบเขาจะต้องทำยังไง เขาถึงจะได้แบบแสงสว่างนั้นกลับคืนมา ทุกครั้งที่มองมาหาคุณเนี่ย เขาแบบดูมีความสุขมากๆเลย การที่แบบมีคุณอยู่ในชีวิตอะมันดูแบบ สดชื่น มันดูแบบมีความสุข มันดูสดใส มันดูไบรท์ไปหมดเลยอะ คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอีโก้ ด้วยนะคะ เท่าที่เห็นก็ มีราศีเมษขึ้นมาอีกแล้วนะคะ เป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะแบบ มีอีโก้อยู่อยู่พอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่แบบเขาจะเข้ามาหาคุณหรือว่าจะติดต่อสื่อสารกลับมาหาคุณทีเนี้ยเขาจะต้องเป็นคนที่แบบคิดหนักว่าแบบจะเข้าทางไหนดีที่เขาจะไม่ได้แบบเสียฟอร์มเขามาก ถามว่าเขาอยากกลับมาไหมเขาอยากกลับมานะคะ อยากกลับมาเลยแหละ อยากที่จะกลับมาหาคุณแหละ เพราะว่าเขามีความรู้สึกดีๆให้คุณมาเสมอเลยเขามีความรู้สึกดีๆให้คุณแล้วก็แบบคอยสายคอยส่องคอยมองชีวิตคุณแล้วเวลาที่เขามองชีวิตคุณอะเวลาที่แบบมองกลับมาอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าแบบโหชีวิตคุณแบบสดใสดูเฟรชชี่จังเลยดูแบบโหคุณแบบมีออร่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ เขามีความสุขทุกครั้งที่ได้แบบมองเห็นคุณณที่ไกลๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะ เขาขับเคลื่อนชีวิตเขาด้วยความมีอีโก้อะค่ะในเรื่องราวของความรักอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบเสียฟอร์มจะแบบจะไม่ค่อยทำอะไรอย่างเงี้ยภายนอกเขาอาจจะดูเป็นคนแบบนิ่งๆสุขุมนุ่มลึกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนที่แบบมีภาวะความเป็นผู้ใหญ่ค่อนข้างสูงแล้วก็คนคนนี้ ค่อนข้างที่จะมีความเป็นผู้นำด้วยนะคะไม่ชอบให้ใครแบบมานำมานำอ่ะเขาจะเป็นผู้เขาจะเป็นผู้นำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเวลามาเจอคุณเวลาที่ไม่ที่ที่ไม่มีคุณนะคุณเอาเขาลงได้คุณทำให้เขาแบบเจ็บปวดได้ขนาดเนี้ย อืมอืม ทำไมเขาแบบจะไม่อยากกลับมา มันทำให้เขาเริ่มรู้สึกแบบ อยากกลับมานะแต่แบบกำลังหา <coughs> ขอโทษค่ะกำลังหาวิธีที่แบบมันดีที่สุดที่แบบจะแบบ save เขาเรียกอะไร save ภาพลักษณ์ของเขาได้แบบ ได้ดีอะที่แบบไม่ได้แบบแสดงออกว่าแบบ ไม่มีคุณแล้วแบบผมอยู่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เขาจะเข้ามาในแบบ ประมาณว่าแบบ เขาอาจจะเข้ามาในลักษณะที่แบบ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้ก็ได้ค่ะ โอเค ขอเก็บไพ่แบบหนึ่งนะคะ เราขอดูหน่อยว่าถ้าเขาบอกคุณได้เขาอยากบอกอะไรกับคุณ อืม ชัดเจนมาก คุณรู้ไหมว่าการที่แบบความสัมพันธ์มันจบลงไปแบบกระทันหันน่ะ การที่คุณเดินออกมาแบบกระทันหันมันเหมือนแบบเขาช็อกนะ แล้วมันทำให้เขารู้สึกแบบเขาหาหนทางออกไม่ได้ว่าแบบเขาจะทำยังไงดี เขาควรทำยังไงดีอะ อ๋อ เขาอะมีความคิดถึงคุณนะ แล้วก็แบบหลงใหลคุณมากๆเลย เสพติดคุณมากๆเลย มันมีความผูกพันในความสัมพันธ์นี้อะ ในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมันเกิดขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ หรือคุณอาจจะแบบรู้จักกับเขามาสักระยะหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยค่ะ จนมันมีความผูกพัน เขาไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงอะ เขาอยากได้โอกาสนะ อยาก อยากได้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง อยาก อยากให้คุณแบบหยิบยื่นโอกาสให้อีกครั้งหนึ่ง หรือว่าอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มันมีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นอีกครั้ง แต่ว่าเขาเหมือนคนที่แบบยังหาทางออกไม่เจออะ ถ้าเป็นไปได้นะ เขาแบบอยากที่จะแบบติดต่อสื่อสารมาหาคุณ เดี๋ยวนี้เลย อยากเดินทางมาหาคุณ อยากเจอคุณ ถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกคุณก็คือแบบ ขอกลับมาอีกทีได้ไหม ขอโอกาสอีกครั้งได้ไหม อยากเจอ ขอเจออีกทีได้ไหม ขอ ขอเจออีกครั้งได้ไหม คิดถึงจังเลยเขาอะ <laughs> อันนี้ไพ่ในวันนี้ก็ออกมาอยู่ดีแหละ เขาอะคอยมองคุณนะ ถ้าเกิดว่าไปอยู่ในที่ทำงานเดียวกันก็แบบแอบมอง ถ้าเกิดว่าแบบไม่สามารถที่จะแบบเดินทางมาหากันได้ เอ้า มัน มันต้องเป็นคนที่แบบอยู่กันคนละที่เลย เพราะว่าไพ่ The Chariot ขึ้นนะคะ จะต้องเป็นคนที่แบบว่าอยู่ห่างไกลกัน แล้วแบบต้องเดินทางมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย เขาน่าจะส่องคุณผ่านโซเชียลมีเดีย ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้บอกเขาอะนะคะ คนคนนี้ยังแบบมองส่องคุณอยู่เสมอๆเลย อยากที่จะแบบมาหาคุณจริง อยากติดต่อสื่อสาร อยากติดต่อสื่อสารมาหา อยากเดินทางมาหา ถ้าเป็นไปได้ก็คือแบบอยากมาวันนี้พรุ่งนี้เลย ใจร้อนอ๋อโอ้ยคุณรู้ไหมว่าคุณเป็นคนเดียวอะที่เอาเขาลงอะ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างมีอีโก้ในการใช้ชีวิตสูงนะ หนักหน่วงนะคะ อย่างที่เมย์เปิดไปแต่ว่าคุณเป็นคนเดียวที่แบบเขายอมลงให้กับคุณอะ ถ้าเป็นคุณนะอะไรก็ได้ เขาว่าอยากถ้าคุณมีปัญหากับเขานะหรือว่าแบบคุณเงียบหายไปอะไรเงี้ยเขาอยากจะมาเคลียร์นะเคลียร์ให้แบบชัดเจนไปเลยว่าแบบทำไมทำทำไมมันถึงเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือแบบอยากที่จะแบบติดต่อสื่อสารมาพูดคุยกับคุณเอาให้มันแบบเคลียร์ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบจะเอายังไงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น เขาอะค่อนข้างที่จะแบบอกหักนะคุณเจ็บ รู้สึกแบบหูสามดาบอะอกหักเสียใจกับการที่คุณไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วแล้วแบบคุณเดินออกไปจากชีวิตของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาน่ะอยากที่จะให้กงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยมันหมุนอีกครั้งหนึ่งนะอยากให้โชคชะตาเนี่ยเป็นคนจัดการทุกๆอย่างแบบให้คุณกลับมาอยากได้โอกาสนะคนคนนี้แต่แบบไม่รู้จะทำอะไรไม่ไม่รู้จะทำยังไงอยากรอโอกาสแล้วเขาก็ อยากให้โชคชะตาเป็นคนแบบ ส่งคุณมาอีกครั้งหนึ่งได้ไหมหมุนคุณมาอีกครั้งหนึ่งได้ไหมเจอกันอีกครั้งหนึ่งได้ไหม คุยกันอีกครั้งหนึ่งได้ไหมแบบนี้ค่ะเมย์ได้ยินคำว่าแบบอีกครั้งอีกครั้งอีกครั้งอย่างเงี้ยอีกครั้งได้ไหม ขออีกครั้งได้ไหม หมายถึงว่าแบบขอเจออีกครั้งได้ไหมขอคุยอีกครั้งได้ไหมขอเรื่องราวเก่าๆที่มันดีๆของเราอะกลับมาได้ไหม เขารู้แล้วว่าเขาต้องทำอะไร เขารู้แล้วว่าสิ่งที่แบบความรักที่คุณมอบให้แล้วแบบการที่เขาไม่สนใจอะมันไม่แฟร์กับคุณเลย แล้ววันนี้เขาอยากที่จะแบบทำให้มันแบบแฟร์ให้มันให้มันยุติธรรมกับคุณได้ไหม ขอโอกาสที่แบบแก้ตัวประมาณนั้นเมย์ได้ยินประมาณนี้ค่ะความรักที่คุณให้ความหวังดีที่คุณให้เงี้ยคนคนนี้ไม่เคยมองเห็นเลยมามองเห็นอีกทีก็วันที่แบบคุณไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วคุณไม่ได้แบบ ยืนอยู่ตรงนั้นแล้วคุณไม่ได้แบบ standby รอเขาอยู่ตรงนั้นอีกแล้วอะไรเงี้ย แต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันมันดูท่าทางเหมือนแบบมันจบลงกระทันหันแบบที่เขาก็ไม่ได้ได้ตั้งตัวเหมือนกันนะคะ เขาก็ค่อนข้างที่จะแบบช็อกอยู่ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะคะทีเนี้ยเขาก็เลยแค่รู้สึกว่าแบบ มาเก็ตที่หลังว่าแบบทำไมคุณถึงแบบเดินจากไป ทำไมคุณถึงไม่ได้อยู่ตรงนั้นไม่ได้รอเขาแล้ว เขาอะรู้หมดแล้วว่าแบบ การที่คุณยื่นความรักให้เขาแบบสม่ำเสมอสม่ำเสมอเนี่ยมันมีคุณค่าแล้วเขาแบบ ทำไมถึงแบบ ทำแบบนั้น กับคุณกับสิ่งที่เขาแบบเมินเฉยใส่คุณอะมันทำให้ ความรักของคุณมันดูแบบไม่มีคุณค่าเอาซะเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาแบบไม่น่าทำแบบนั้นถ้าย้อนเวลากลับไปได้เขาก็จะให้ความยุติธรรม กับคุณ มากกว่านี้อะนะคะ นี่เขาดูเอาคำเลยค่ะว่า action ที่เขาจะทำเนี่ยเขาจะทำยังไงจริงๆ เขาก็ยังคงส่องคุณอยู่อย่างนั้นแหละ สายส่องสายโอเคค่ะ เมื่อกี้คลิปตัดไปนะคะ พอดี แบตหมด <laughs> ไม่ลืมชาร์จนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาจะทำอะไรนะคะ สุดท้ายแล้วเขาจะทำอะไรกับคุณ คุณรู้ไหมว่าคนคนนี้ได้ได้ส่องคุณในพื้นที่ของตัวเอง เพราะว่าเขาไม่กล้าที่จะเข้ามาเจรจากับคุณ เพราะว่าเขากลัวมากเลยว่ามันจะมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นนะคะ และถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขากลับเข้ามา และคุณปฏิเสธ เขาน่ะ เขาจะค่อนข้างที่จะแบบเสียฟอร์มมากเลยนะ เพราะคนคนนี้เขาเป็นคนที่แบบ มีอีโก้ค่อนข้างที่จะแบบจัดมากเลยอะค่ะ ถามว่าแบบอยากกลับมาหาคุณไหมเนี่ย อยากนะ อยากที่จะแบบกลับมาแบบพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณนั่นแหละ เพราะว่าเขาก็แบบชอบคุณนั่นแหละ แต่ว่า เขาไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงอะค่ะทุกคน อืม และอีกอย่างหนึ่งอะ ช่วงเนี้ยเขาค่อนข้างที่จะงานเยอะงานยุ่งด้วยอะค่ะ จริงๆอะเขาก็ชอบคุณนะ แล้วเขาก็อยากที่จะแบบทำอะไรให้มันถูกต้องตามศีลธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากที่จะบอกกับคุณด้วยว่าเขาว่าชอบคุณ แล้วก็คิดยังไงกับคุณ แต่ว่าเขาไม่กล้าที่จะแบบเข้ามา เพราะว่าเขากลัวว่าแบบถ้าเกิดเข้ามาแล้วเนี่ย มันจะมีการทะเลาะ กันเกิดขึ้น ขอดูหน่อยค่ะว่าเขาจะเข้ามาไหม เขาจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณไหม คือคนคนนี้เหมือนคนที่แบบได้แต่คิดอะ แต่ว่าแบบ เหมือนคิดจะทำแล้วก็แบบทำดีไหมวะ <laughs> ประมาณนั้น กลับค่ะทุกคน กลับมาแน่นอน กลับค่ะ เพราะเขารู้สึกว่าคุณน่ะ เขาคิดถึงช่วงเวลาดีๆที่มีกันกับคุณ แล้วก็คุณนะเหมือนเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาแบบอยากดูแลอยากทนุถนอม คุณนะคือคนที่ใช่ แล้วก็คือคนที่เขานะอยากได้เป็นแม่ของลูก คุณนะดูสวยมาก ในสายตาของเขาดูแบบ perfect ไปหมดทุกอย่าง อันนี้คือไม่ได้อวยนะ อันนี้คือพูดตามหน้าไพ่เลยอะ แล้วก็เขาเนี่ยอยากที่จะแบบเดินเข้ามา ยื่นความรักให้กับคุณเลย แล้วก็ แม้ว่าแบบ มันจะต้องแบบแลกมาด้วยแบบ การแบบ ลดอีโก้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมา เขาตัดสินใจได้แล้วนะ แน่นอนเลยค่ะว่าเขาจะกลับมา ขอโอกาส ถ้าเกิดคุณให้โอกาส เขาอะ เพราะเขารู้สึกว่าคุณน่ะคือคนที่แบบคือคนที่ใช่ คือแบบถ้าไม่ใช่คุณก็ไม่ใช่ใครแล้ว คุณคือคนที่แบบเขาอยากที่จะแบบใช้ชีวิตคู่ด้วย ถ้าเกิดเลือกได้ ถ้าเกิดว่าอยากมีแม่ของลูก มันก็ต้องเป็นคุณเท่านั้น อันนี้คือความคิดความอ่านจากหน้าไพ่ที่ออกมานะคะ ก็ ขอให้คุณแบบ มีความสุขแล้วก็สุขสมหวังนะคะ ถ้าเกิดว่าแบบใครรอ ใครรอเขานะคะ กลับมาเมย์ก็ ยินดีด้วยนะคะ ถ้าเขากลับมาก็กริงกลางนะคะ ส่งเมสเสจนะคะ มาบอกกันบ้างว่าเออเขากลับมาแล้วอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ ก็ ขอให้คุณมีความสุขนะคะ ในเรื่องราวของความรักนะคะสำหรับใครนะคะที่ไม่ได้อยากได้คนเก่าๆกลับเข้ามานะคะ ก็ เดี๋ยวเมย์จะทำคลิปสำหรับรักครั้งใหม่ไว้ให้นะคะ ก็วันนี้นะคะเมย์ไปแล้วนะคะ ก็ถือว่าแบบเป็นข่าวดีสำหรับคุณแล้วกันค่ะสำหรับคนที่แบบรอให้เขากลับมานะคะ แล้วก็ถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณ อันนี้ก็คือแบบชัดเจนนะคะ ว่าแบบเขาคิดยังไงกับคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณ ชัดเจนมากนะคะ ก็วันนี้เมย์ต้องขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ